กลายเป็นข่าวฉาวนะคะ ฮิมออรา ผู้รับบทเป็นอีซาราจาก The Glory ถูกขุดอดีตเอี่ยวกับกลุ่มอันธพาลในโรงเรียน เปิดบทสัมภาษณ์เหยื่ออ้างว่าเคยโดนทำอะไรมาบ้าง ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงของเกาหลีใต้เลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักแสดงสาวอย่างคิมฮีออรา ที่รับบทเป็นอีซาราจากเรื่อง The Glory นะคะ ซึ่งจากบทบาทนี้นะคะ ก็กลายเป็นบทบาทที่ผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชมในความสามารถของนักแสดงผู้ที่ได้รับบทบาทนี้ โดยคิมฮีออรานะคะ ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแสดงละครเวที ซึ่งเธอนะคะก็ได้ฝากผลงานการแสดงละครเวทีไว้มากกว่า สิบแปด เรื่อง แต่ดูเหมือนว่าจะมีกระแสข่าวร้อนแรง เมื่อมีการรายงานนะคะ เปิดเผยว่านักแสดงสาวคิมฮีออราที่เป็นที่รู้จักผ่านซีรีส์ยอดฮิตอย่าง The Glory และก็ยังมีผลงานในซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter สอง โดยทางสำนักข่าวของ Dispatch นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยรายงานข่าวจุดประเด็นว่า นักแสดงสาวเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มใช้ความรุนแรงในโรงเรียน ผ่านทาง Instagram Korea Dispatch ที่ได้เปิดเผยข้อมูลในอดีตของคิมฮีออรานะคะ โดยมีข้อสงสัยว่าเธอนั้นเคยเป็นสมาชิกในกลุ่ม Big Sangji ของโรงเรียนมัธยมสตรีซังจี ซึ่งตามรายงานนะคะ ก็ได้ระบุข้อมูลจากเหยื่อรายหนึ่งที่อ้างว่าเคยถูกคิมฮีออรานะคะ สั่งให้ไปซื้อบุหรี่รวมถึงถูกไถเงินด้วย นอกจากนี้นะคะทาง Dispatch ก็ยังได้อ้างคำของนักแสดงสาวนะคะ ที่พูดเอาไว้ว่าเธอเคยอยู่ในกลุ่มดังกล่าวจริง เธอเองก็ตกเป็นเหยื่อด้วยเช่นกัน แต่ยืนยันว่าตัวเองไม่เคยใช้ความรุนแรงทางร่างกายและทางวาจากับใคร ทั้งนี้เธอก็ยังรู้สึกผิดอย่างมหันต์นะคะ ที่คิดได้ว่าการกระทำที่เพิกเฉยต่อสถานการณ์ในฐานะคนที่ยืนดูเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของเธอ ทั้งนี้เราก็จะพาไปดูบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนะคะ ที่อ้างว่าเป็นเหยื่อ โดยผู้กล่าวอ้างนะคะ อ้างว่าเคยสั่งให้คนไปขโมยเงินมาให้ โดยคิมฮีออราเคยตอบถึงเรื่องนี้ว่าในปี สองพันสอง สมัยเรียนม.ต้น บ้านของคิมล้มละลายเลยเล่าให้รุ่นน้องคนสนิทฟัง ซึ่งรุ่นน้องคนดังกล่าวเลยไปขโมยเงินจากพี่สาวมาให้ เพราะว่าอยากจะช่วย แต่ว่าถูกจับได้และหลายคนเชื่อว่าเธอเป็นคนสั่งให้รุ่นน้องทำ ในเวลาต่อมาคิมและพี่น้องคู่นั้นต่างได้รับบทลงโทษให้บำเพ็ญประโยชน์ และอีกบทสัมภาษณ์นะคะ ที่บอกว่าสั่งให้ไปซื้อบุหรี่และก็ไถเงิน โดยผู้กล่าวอ้างนะคะ เคยถูกคิมให้สั่งไปซื้อบุหรี่ อีกทั้งก็ยังถูกไถเงินเพื่อนำไปร้องคาราโอเกะ ซึ่งทางด้านคิมฮีออรานะคะ ก็ได้ชี้แจงว่าคิมเคยลองสูบบุหรี่จริง แต่ร่างกายรับไม่ไหว และแฟนที่คบกันรู้สึกไม่ชอบ ในตอนนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องใช้บุหรี่ และก็ไม่เคยสั่งให้ใครไปซื้อ ส่วนในกรณีของคาราโอเกะ คิมเล่าว่าเวลาที่ไปดังกล่าวนั้นเพื่อนจะออกเงินให้ตลอด ส่วนเงินก็ไม่ทราบว่าเพื่อนนำมาจากไหน เบื้องต้นทางต้นสังกัดของคิมฮีออราอย่างแกรมเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ได้ออกมาตอบถึงกรณีดังกล่าวสั้นๆด้วยว่า ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเกิดความกังวลจากข่าวที่รายงานออกมา ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุย และจะรีบออกมาแถลงการเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น และเมื่อไม่นานหลังจากที่หารือกันนะคะ ทางต้นสังกัดของฮิมออราก็ได้ออกมาแถลงการโดยมีใจความไว้ว่า เราต้องขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่สร้างความกังวลให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากกับข่าวที่เกี่ยวข้องกับคิมฮีออรา เราต้องขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่สร้างความกังวลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก กับข่าวที่เกี่ยวข้องกับคิมฮีออราที่เผยแพร่ในวันนี้ เราขอประกาศจุดยืน เราอยากจะบอกทุกคนอย่างตรงไปตรงมา ก่อนอื่นเรื่องของคิมฮีออราก็อยากจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่นำไปสู่ข่าวของคิมฮีออราและข้อกล่าวหาเรื่องการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนของเธอที่ถูกหยิบยกมาพูดผ่านสื่อ โดยทางเราก็จะขอชี้แจงดังนี้ โดยประเด็นแรกเรื่องการที่คิมฮีออราเข้าร่วมกับกลุ่มบิ๊กซังจีเป็นเรื่องจริง ตอนสมัยที่เธอนั้นเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสตรีซังจี และเธอนั้นก็ได้ออกไปเที่ยวกับสมาชิกกลุ่มนั้นด้วย แต่อย่างไรก็ตามเราต้องการชี้แจงให้ชัดเจนว่าคำกล่าวอ้างและเนื้อหาที่ได้มีการนำเสนอผ่านสื่อทั้งหมดไม่เป็นความจริง ประเด็นที่สองที่มีการกล่าวอ้างว่าเธอนั้นมีส่วนร่วมในการกลั่นแกล้งดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง เธอไม่เคยมีส่วนร่วมในความรุนแรงในโรงเรียน นอกจากนี้ทั้งสื่อและคิมฮีออราพบว่าผู้ที่ให้ข้อมูลที่ติดต่อกับสื่อไปนั้นมาจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอและความผิดพลาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้ที่ให้ข้อมูลได้แก้ความเข้าใจผิดและได้ขอโทษคิมฮีออรา และก็ยังได้แจ้งให้สื่อได้ทราบเกี่ยวกับความเข้าใจผิดดังกล่าว และประเด็นที่สามกลุ่มแก๊งบิ๊กซังจีไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวอ้างว่าเป็นอันธพาล เป็นเพียงแค่กลุ่มนักเรียนธรรมดาธรรมดา เราก็จะให้ข้อมูลลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมในอนาคต น่าผิดหวังที่สื่อนั้นได้เผยแพร่บทความตั้งข้อสงสัยในวันนี้ โดยอ้างอิงจากผู้ที่ให้ข้อมูลหลายราย เราต้องเน้นย้ำอีกครั้งว่าคิมฮีออรานั้นไม่เคยเป็นอันธพาลในโรงเรียน และก็ยังไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องในความรุนแรงในโรงเรียนอีกด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้หยุดการเผยแพร่ข่าวเท็จที่ไม่เป็นความจริง ไม่เช่นนั้นเราจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปที่สร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของศิลปิน แม้ว่าจะมีการแถลงการถึงเรื่องนี้ที่ไม่เป็นความจริงนะคะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเรื่องราวในอดีตของคิมฮีออรานั้นจะถูกแถลงการอย่างชัดเจน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารายงานข่าวดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่องานของนักแสดงสาวในทันที เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่ทางด้านคิมขอให้ชะลอการออกข่าวดังกล่าว เพราะเกรงว่าจะกระทบกับซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter สอง ที่กำลังจะออกอากาศจนกระทั่งตอนนี้ซีรีส์ได้จบลงแล้ว และหลังจากที่มีข่าวออกมาเมื่อวันที่ สี่ กันยายนนะคะ ทั้ง เอส เอ็น แอล Korea Season สี่ รายการ Reality Show ตอนที่คิมฮีออราจะมาปรากฏตัวในรายการในวันที่ เก้า กันยายนนี้ได้ยกเลิกลงแล้ว ขณะเดียวกันนะคะ ทางคิมฮีออราที่เธอได้ไปเป็นนักแสดงนำละครเพลงเรื่องฟีดาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ยังไม่มีการออกมาแถลงการจุดยืนใดๆเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว